กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาป่อมไปน้องน้ำพริกกะปิ แมงวันจะหึ่มหึ่มหน่อย น้ำพริกกะปิแล้วก็ปลาทูเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลาทู ปลาทูสามตัว ไข่เจียวกับชะอมมาได้แล้วพ่อแม่พี่น้องฝนมันตกเนาะ ก็เลย <laughs> ก็เลยได้เก้าอี้พ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับปลาลำล่ามานั่งกินด้วยกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้มชอบมะเขือ ยาวจุบไข่ทอด หืม กลายเป็นเกี้ยวแบบนะ แต่ว่ากินคากี้เลาะผมไหนพี่น้องตอนจิ้มเนี่ย กะว่าจิ้มเข้าสักปันหนึ่ง ล่อบ่หมดบ่ มีกระดูกข้อข้อเท้าประมาณเนี้ยประมาณพี่น้องข้อนิ้วก้อย โอ้ยฟันกรามครบใส่ตุ๊บ สถานเที่ยวอะ อืม ไปคบใส่กระดูกคอโอ้ต้องเป็นคนที่เกี้ยวต้องเป็นคนที่เป็นคนที่เกี้ยวแห้งอยู่แล้ว ใส่ไปเต็มแห้งเลยเกี้ยว เกี่ยวแบบคนเจ็บเคี้ยว กระดูกคาที่กระดูกคอมันเป็นกระดูกที่แข็งขนาดประมาณนั้น สำโคไปดังตู้สถานกามเนี่ย เคี่ยวบ่ทันก็กราบขออภัยเน้อพ่อแม่พี่น้อง ลำขนาด ลำแต่เกี่ยวบัตรนัด <laughs> ฝนตกเย็นๆจีหม้อประมาณนี้ หืม ถ้าแบบไปคบขากี้เนี่ยโหหัวนี่ต้มแต่หืม ล้ำ หัวเนี่ยต้มชอบกว่าจิ้นเนี่ยนะปะทูนะ กราบขอไปปอแม่พี่น้อง <laughs> เราเคี่ยวหายดีก่อนครับปอแม่พี่น้อง โอ้ ถึงว่ามันมันมันเคี่ยวลำบากมันเสียวปอแม่พี่น้องเนาะ คบใส่กระดูกแบบแน่นดังโอ้โหตู้กามสั่นเจ็บเคี้ยวเสียวแป๊ดเลยปอแม่พี่น้อง ตอนที่คบใส่กระดูก โอ้ยแต่วันนี้คือนึกว่าล้ำขนาดพ่อแม่พี่น้องอุ้ยหันละ หัวปลาทูก็อยากจะเกี่ยวกินเนี่ยหมดเราจะไปเกี่ยวลำบากพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนที่ต้องไปจิ้มคากี้คลิปตีแล้วตีก่อนหน้าคลิปนี่พ่อแม่พี่น้องต้องไปจิ้มแล้วนี่ขยะเห็นเข้าก็จิ้มก็เอาควัดเข้าสักปันตักใส่ถ้วยน้อยๆเนาะ ต้มก็นึกว่าเลาะหมดแล้วนะเหลือแต่หนังก็เอ็นนี่เนาะตีแต่มันมีกระดูกอย่างติดๆมาหน่อยพ่อแม่พี่น้องเศษกระดูกโอ้เค็บคบไปจะเคี้ยวตะกามพอดีคบเลยตุ๊บโอ้ยกามสั่นหมด ที่นี่ก็เขียวเสียวเคี้ยวเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วมันก็เจ็บด้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เคี้ยวบาดานะต้องกราบขออภัยเนอะเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวรอให้หายดีก่อนนะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอู้ปลาทูเนี่ยโอ้โห ทอดแบบหัวกรอบๆเลยพ่อแม่พี่น้องอู้จังว่า ถ้าเคี้ยวบัดเจ็บ <laughs> นี่โหเคี้ยวตึงหัวเนี่ยล้ำหม้อขนาดเนาะน้ำพริกกะปิตึงจึงว่า สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเข้มข้น อู้ย เนาะ <laughs> อย่างว่าถ้ามีปัญหาบ่ว่าจะเงือกบ่ว่าจะเคี้ยวบ่ว่าจะลิ้นบ่ว่าจะยังถ้ามีปัญหาทางปากเนี่ย จะกินได้บ่นักพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จะเคี้ยวบ่ล้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันจะได้บ่ฮู้เนาะมันจะเป็นเหมือนกันทุกคนเลยเนอะเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้ามีปัญหาทางปากนี่นะเนาะ จะได้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนอะเนาะพ่อแม่พี่น้องต้มก็โอ้เนาะ <laughs> คบกระดูก อ่าคอคาขี้ไปเต็มๆมันนะดังตุ๊บเลยเนาะดีที่เคี้ยวบรุษเคี้ยวบะแตเคี้ยวบะฮักเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าบะอันเนี่ยโอ้กินข้าวต้มไปหลายวันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะได้ก็คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศหลังฝนตกเย็นๆเนาะ บรรยากาศบ้านป่าบ้านดงเสียงนกเสียงกาเนาะ ต้องก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะปากันปากันคลิปหน้ามาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรอย่างสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม